อืมบอกว่าเอามาก่อนก็ได้ร้านตะเป้าเดี๋ยวเอาไปให้เขาก็ได้ ถ้ามันไม่พอไป
ไปกับพี่ตีไง
ซื้อเส้นกี่ห่อ
ได้มาสามห่อ อ่าแจกที่ เดี๋ยวเราไป น้ำเลยครับหกสิบ
มาร่วมแล้วก็ธารณะอันนี้มาด้วยคนละครอบครัวกัน
ค่ะ อ๋อครับอ๋อคนละครอบ
แล้วมีของใหม่ <laughs> อร่อยเยี่ยมมากเลยนะคะ
อ่า กล้องนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
อ่า
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวมาแจกคุณหมอแล้วก็คนที่ติดเชื้อ
ค่ะ
โควิด ก็คืออยากให้คุณหมอกับคนติดเชื้อสู้ๆครับ
ค่ะขอบ
ทำฮะ
ค่ะขอบพระคุณเดี๋ยว
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะก็
ขอให้อ่าคนป่วยคนที่ติดเชื้อนะครับสู้ๆนะครับเรายังเคียงข้างกันอยู่โดย ผมวันนี้ผมมอบก๋วยเตี๋ยว ร้านเกาเหลาเนื้อของร้านอาตงมาให้พี่น้องได้ ได้ลองชิมกันดูได้ สู้ๆกันต่อไปครับ ถึงไม่มากไม่น้อยแต่ก็มีกำลังใจช่วยให้ทั้งคุณหมอทั้งคนที่ติดเชื้อ ให้สู้ๆกันทุกคนครับให้ทั้งด่านหน้าทางคุณหมอแล้วก็ผู้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อสู้ๆถึงมันไม่มากไม่มายอะไรเป็นแค่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมทำด้วยใจครับอยากจะทำครับช่วยเหลือสังคมบ้างครับ